สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแอป Smart อสมมาบอกกันให้ทราบอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีการอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น สองจุดสี่จุดเก้า อีกแล้วนะครับ แล้วเวอร์ชันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สำหรับนะครับ แอป Smart อสมของเรานะครับตอนนี้มีการอัปเดต นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่อีกแล้วนะครับอัปเดตมาช่วงเมื่อวานนะครับก็คือ วันพุธนะครับวันพุธช่วงบ่ายๆมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่คือเวอร์ชัน สองจุดสี่จุดเก้า นะครับและก็ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายอันนี้ไม่ต้อง เอามาเป็นรายละเอียดนะครับเนาะเพราะว่า มัน มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไอ้ตรง ไอ้อสมชวนนับคาบนะครับนิดหน่อยแค่นั้นเองในการเปลี่ยนแปลงในช่วงของที่เราจะกลับไปข้อมูลจะกลับไปดูนะครับข้อมูลเก่าๆของเรานั่นเองนะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ตามนั้นนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ณตอนนี้นะครับคือวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับณตอนนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะทำคลิปผมเข้าไปที่แอป Smart อสมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นว่าไม่ตอบสนองนะครับขึ้นว่าไม่ตอบสนองอย่าง ถ้าพี่น้องอสมคนไหนขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อาจจะ ระบบ Error หรือมีการปิดระบบปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะในส่วนของอสมนับคาบหรือ ผู้ป่วย เอ็น ซี ดี นะครับเมนูสองเมนูนี้นะแต่ส่วนใหญ่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือชวนอสมนับคาบนะครับที่เขาเปลี่ยนแปลง มาสองเวอร์ชันและจาก สองจุดสี่จุดแปด จนเป็นเวอร์ชันนี้ สองจุดสี่จุดเก้า ก็แค่เปลี่ยนแปลงรูปแบบ ข้างหน้ามันเฉยๆนะครับก็คือเรากดเข้าไปมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในในในส่วนของหาข้อมูลเราแค่นั้นเองนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับอสมชวนนับคาบนะ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของ เอ่อแบบคัดกรองนะครับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี นะครับใน ส่วนของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับว่า มันคัดกรองแบบไหนนะ อันนี้นะครับจะบอกได้เลยว่า มันคัดกรองเหมือนกับของอสมประเมินตนเองนะครับหัวข้อเหมือนกันหมดเลยนะ หัวข้อเหมือนกับอสมประเมินตนเองนะครับเหมือนกันหมดเลยนะไม่มีอะไรที่ แยกและแตกต่างนะครับจะเป็นแบบคัดกรองแบบเดียวกันเลยนะ ส่วนของเราเองแล้วก็ส่วนของ เอ่อ ในกลุ่มของเป้าหมายอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะครับก็จะ เป็นแบบคัดกรองแบบเดียวกันนะ เราก็ทำเหมือนของที่เราทำนั่นแหละนะผมจะไม่อธิบายต่อนะเพราะว่าผมได้อธิบายไปในคลิป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเข้าไปทำยังไงเนาะไม่ต้องอธิบายต่อแล้วนะเพราะว่ามันเป็นหัวข้อเดียวกันหมดนะครับก็เข้าไปใส่นะครับ ทำเหมือนที่ ทำของเรานั่นแหละนะ ทำทำเข้าไปนะครับ ทำเสร็จก็ไล่แต่ละคนที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปที่เราดูแลอยู่ในกลุ่ม ที่ บ้านที่เราดูแลนะครับที่อยู่ในในละแวกบ้านที่เราดูแลเราก็ไปจัดการประเมินนะครับ รอคำสั่งก็ได้นะ รอคำสั่งก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งแต่เห็น ในส่วนของสสอนะครับของอำเภอแม่ใจแต่ละตำบลนะครับก็มีข้อมูลขึ้นมาแล้วนะว่าอสมได้ชวน กลุ่มพวกเนี้ยนะครับในส่วนของกลุ่มเป้าหมายอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย แต่ละตำบลนะครับของอสม อำเภอแม่ใจที่ผมอยู่เนี่ยจังหวัดพะเยานะครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่อสมได้เข้าไปชวนและทำการตรงนี้นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะแต่ก็ยังไม่มีคำสั่งลงมา แบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มี มีนับนับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบ สิบนิดๆบางพื้นที่ก็ไม่ถึงสิบนะครับเพราะว่ายังไม่มีคำสั่งลงมาโดย เป็นกิจลักษณะอะไรประมาณนี้นะอืมนะครับ แล้วก็พอเรานะครับทำแบบสำรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับอย่างของอสมเราเองอ่ะ ผมไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจว่า ว่าที่ที่ได้ทำไปมันมีข้อมูลขึ้นมาให้หรือเปล่านะผมไม่ได้ดูว่ามันมีคะแนนขึ้นมาให้ไหมแต่ ของ คนที่มีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปที่เราจะต้องเข้าไปประเมินนะครับ ถ้าเรากรอกประเมินเสร็จแล้วนะครับมันจะมีผลคะแนนขึ้นมาให้ด้วยนะครับมันจะมีผลประเมิน ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ว่า แต่ละคนแต่ละหัวข้อได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนอะไรแบบนี้นะครับจะมี ข้อประเมินขึ้นมาให้นะครับ มันก็เป็นผล ที่ดีแหละเนาะเพราะว่าถ้าคะแนนน้อย เราจะได้บอกให้เขาปรับปรุงในข้อไหนในส่วนตรงไหนแก้ไขตรงไหนระแวดระวังตรงไหนอะไรได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็มี ก็มี ผลคะแนนบอกให้เนาะมันก็ดูดูดีหน่อยนะครับมีผลคะแนนบอกให้ อ่าแล้วก็หลังจาก ผลคะแนนนะครับ ต่อจากผลคะแนนมาก็จะเป็นในส่วนของ การนับคาบของคนที่เราไปดูแลนะครับมันก็มีขึ้นการนับคาบไปด้วยนะเพราะว่า เราใส่ข้อมูลก็เหมือนเหมือนที่เรา ประเมินตนเองอะเราใส่ข้อมูลทั้ง ชื่อเพศอายุ นะครับ ส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็รอบเอวนะครับมันก็จะมวลผลมาให้หมดรวมถึงการนับคาบของคนที่เราเข้าไปประเมินด้วยนะครับมันก็จะขึ้น การนับคาบให้นะครับเหมือนกับของเราเด๊ะๆนะครับเหมือนกับของเราเปรียบเลยนะมันก็ขึ้นให้ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ ประเมินกลุ่มอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปก็จะ ประมาณนี้นะครับที่จะมีมาบอกนะ มันก็ ไม่ได้มาก <laughs> ไม่ได้แตกต่างนะครับจาก ของที่เราประเมินตัวเองนะครับเป็นข้อมูลเหมือนกันนะแต่ตอนที่ประเมินอสมเองเนี่ย ผมไม่เห็น คะแนนนะครับ อาจจะตอนนี้เปลี่ยน มาเป็นเวอร์ชั่น สองจุดสี่จุดเก้า แล้วอาจจะมีคะแนน ของเราขึ้นมาก็ได้นะใครอสมคนไหนที่ประเมินตัวเองไว้แล้วนะครับลองเข้าไปดูก็ได้นะเผื่อจะมีคะแนนของเรามันสามารถดูย้อนหลังได้นะครับลองเข้าไปดูเผื่อจะมีคะแนนของเราว่าข้อไหนเราได้มากข้อไหนเราได้น้อยข้อไหนที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับเหมือนของประชาชนอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูนะนะครับในส่วนของ อ การ นะครับคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะครับและ บี เอ็ม อาร์ นะครับอันนี้มีพี่น้องอสมของเรา ที่ เขาไปอบรมมาแล้วก็ ทางของเขา มีให้มามาคำนวณสูตรตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเขาก็สอบถามมาว่า คำนวณแบบไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าเขาคำนวณ ของเขาเองแล้วมันไม่ตรงกับค่า บี เอ็ม อาร์ นะครับที่ เราทำในนับคาบนะครับมันทำไมมันถึงไม่ตรงค่ามัน มัน เฉียดกันไปเฉียดกันมามันไม่ตรงกันมันต้องคำนวณยังไงนะครับสำหรับการคำนวณ บี เอ็ม อาร์ นะครับแล้วก็ บี เอ็ม ไอ นะทั้งสองค่าเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาบอกวิธีนะครับการคำนวณมาจะจะมาอธิบายให้ฟังเลยว่าการคำนวณ ต้องคิดคำนวณตรงไหนก่อนอะไรยังไงก่อน มันถึงจะได้ค่าเท่ากันนะครับ ค่าเท่ากันเป๊ะกับที่ทาง เอ ไอ เขาคำนวณให้นะครับมันมีสูตรของมันอยู่แหละนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับว่าทำไมเอ๊ทำแบบ แบบตัวอย่างที่เขาให้มาแล้วทำไม คำนวณออกมาแล้วมันถึงไม่ตรง กับ ที่ เอ ไอ คำนวณมานะครับ มันตรงแน่นอนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกให้ฟังนะครับว่าวิธีคำนวณทั้ง บี เอ็ม อาร์ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับว่าเขาคำนวณยังไงแบบไหนนะจะมาอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับจะ ใครที่ ได้ทำพื้นที่ไหนที่ได้ทำ เวลามีเพื่อนอสมที่เขาไม่รู้จะได้ไปบอกเขาได้ถูกนะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเรารับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ